สวัสดีค่ะ พบกับแม่กำนันค่ะ ค่ะมาค่ะมื้อนี้แม่กำนันสิพามาเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะค่ะ ที่เฮาเฮ็ดเองเนาะเฮ็ดเองง่ายๆง่ายๆเนาะค่ะ เพราะว่าอาการที่เฮาเป็นคนมักต้นไม้รักชอบในต้นไม้นะคะ เราควรมีสิ่งนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ อย่าลืมเลยเราต้องมีอันนี้คือสิ่งจำเป็นใช้สำหรับคนที่ปลูกต้นไม้นะคะ คนที่รักที่ชอบในต้นไม้ อันนี้คือสิ่งจำเป็นใช้จริงๆค่ะ อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราทำเองง่ายๆ ค่ะมาเฮ็ดเองง่ายๆง่ายๆเฮ็ดเองใส่เองในครัวเรือนเท่านี้แหละเนาะอันนี้เนาะค่ะ นี่แม่กำนันเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแล้ว เขาก็ใส่งานได้แล้วเขาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะมาเบิงวิธีเฮ็ดมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเลย <laughs> มาเบิงวิธีเฮ็ดเนาะค่ะ ง่ายๆง่ายๆเด้อค่ะ อันนี้คือไข่เด้อค่ะ เด้อไข่ค่ะไข่เนาะค่ะ อันนี้ใช้นี่นะคะ ใช้ไข่หนึ่งฟองนะคะ ไข่หนึ่งฟอง ตีลงไปเลยค่ะค่ะ อันนี้คือชูรสนะคะนี่ ชูรสบ้านเราผงชูรสนะคะหนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนแบบนี้ใส่ลงไปเลยค่ะใส่ชูรสแล้วค่ะ มาใส่น้ำปลาเด้อค่ะเด้อใส่น้ำปลาค่ะใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อน เอาเจ้าสิทอดติแม่กำนันบอค่ะ แล้วก็กะปินะคะกะปิอีกหนึ่งช้อนนะคะ อันนี้เนาะกะสิฮู้ๆกันอยู่กะปินี่เฮาสิละลายน้ำก่อนเนาะเฮาละลายน้ำก่อนค่ะแต่ว่าแม่กำนันสิเอาอันนี้ละลายเนาะน้ำหัวเชื้อเขานี่แหละ เราทำแล้วถ้าเป็นแบบนี้แล้วเขาจะเป็นหัวเชื้อเนาะเอาละลายกะปิจักหน่อยเนาะค่ะ เอาละลายกะปินิดนึงเอาละลายกะปิจักหน่อยเนาะค่ะเอาน้ำเขานี่แหละละลายกะปิละลายละลายละลายไข่ก็มีโปรตีนเนาะไข่ก็มีโปรตีนมีวิตามินมีแร่ธาตุมีสารอาหารสำหรับพืชเนาะสำหรับพืชสำหรับคนค่ะ อันผงชูรสก็แซ่บเนาะค่ะมีอีหยังล่ะ <laughs> อันแนวแซ่บๆน่ะแหมคนแซ่บต้นไม้ก็แซ่บอันที่วิชาการน่ะแม่กำนันบ่ฮู้จักเด้อค่ะบ่ใครจำได้ดอกบ่เอาวิชาการแม่กำนันเอาวิธีการเลย เพราะว่าวิธีการไปเรียนมาเพิ่นก็บอกแบบนี้เนาะเฮาเบิ่งในช่อง YouTube แล้วเพิ่นก็บอกสูตรเฮาแบบนี้ แล้วเฮาก็มาเฮ็ดเฮ็ดแล้วเฮาก็มาลองใส่เบิ่งใส่เบิ่งแล้วก็รู้จักว่าเขาดีเขางามต้นไม้เฮางามก็แสดงว่ามันใส่ได้ค่ะบ่ต้องรู้วิชาการมันล่ะรู้วิธีการนี่ล่ะวิธีการก็แบบนี้แล้วกันว่าเอากะปิ เอาน้ำปลาเอาผงชูรสเอาไข่มาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพื่อที่เฮาสิได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเอามาบำรุงต้นไม้เฮ็ดให้ต้นไม้เฮาอาจจะเจริญงอกงามเอาสิแล้วกันเนาะค่ะเนาะเอาสิก็แล้วกัน <laughs> เอาบ่ต้องไปฮู้จักเรื่องอัน มีหยังแหน่ดอกที่แน่ๆนะไข่ตัวซานมีอยู่แล้วในกะปิเนาะกะปิแล้วก็ ที่เนี่ยกับมีสารเลี้ยงรากอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเคยฮู้จักเคยเอากะปินี่ไปแช่เนาะละลายน้ำแล้วก็แช่กิ่งไม้ที่เฮาสิทำ กะเฮ็ดซอยเลี้ยงรากเนาะมันก็มีแต่แนวดีๆแล้วกันอ่ะ อันนี้ล่ะผสมใส่กันเลยค่ะเนาะ เฮาผสมใส่กันเลย อันนี้คือบ่ต้องวิชาการดอกเนาะค่ะเอาวิธีการเลย <laughs> วิธีการ เราก็คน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 ให้เข้ากันด้วยค่ะ คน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 ให้เข้ากัน คือเป็นตาทอดแซ่บแถวสั่น <laughs> ค่ะคนแซ่บต้นไม้ก็สิแซ่บคือกันเนาะค่ะเนาะอันนี้คือ วิธี ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทำไว้ใช้ง่ายๆในบ้านเรา ใส่ไข่แค่หน่วยเดียวเนาะค่ะผงชูรสแค่ช้อนเดียวน้ำปลาช้อนเดียวเนาะ กะปิก็แค่ช้อนเดียวนะคะ อันนี้ เราคนให้เข้ากันแบบนี้แล้ว เนี่ยคนคนคนเลย นี่แล้วที่นี่เราก็มาเตรียมน้ำเนาะค่ะ เตรียมน้ำเด้อค่ะเด้อเตรียมน้ำใส่ขวดอันนี้นี่ เตรียมน้ำใส่ขวด นี่ค่ะเนาะ อันนี้น้ำเปล่าเด้อค่ะน้ำเปล่าใส่ขวดนี่ขวดนี่ก็คือลิตรครึ่งเนาะค่ะเฮาบ่ต้องใส่ให้เต็มค่ะใส่ซ้ำนี้เนาะใส่ซ้ำนี้เพื่อที่สิ เหลือช่องว่างไว้ให้เราเขย่านะคะ แล้วทีนี้ เราเติมน้ำไว้แบบนี้แล้วประมาณ7 ขวดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะ ใช้เท่าใดเนาะ ล็อกกี้ไม่เอาลูก ทีนี้เราก็ ใช้ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เราใส่ แบบนี้นะคะ เราจะใส่ขวดละ1ช้อนนะคะนี่ เท่านี้นะคะ ใส่ลงไปขวดละ1ช้อนนะคะ1ช้อน ไม่เยอะนะคะ เท่านี้เอง เท่านี้นะคะ ขวดละ1ช้อน เห็นไหมเอ่ย ขวดละ1ช้อนนะคะ ถ้ามันเหลือเราก็หาขวดมาใส่ใหม่ได้ ก็จะได้ประมาณ 7-8 ขวดนะคะ ช้อนเดียวเลยค่ะ นี่ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ2ช้อนและ2ขวดเดียวแม่กำนันจะหาขวดมาใส่ใหม่ แล้วทีนี้เราทำแบบนี้แล้วนะคะ เราทำแบบนี้แล้ว เรามีหัวเชื้อแล้วที่เราทำไว้นี่ก็คือหัวเชื้อสามารถที่จะต่อได้นะคะ เพื่อที่ เคล็ดลับที่ว่าเขาจะแดงเร็วเนาะค่ะ เขาจะแดงเร็ว อันนี้คือเขามีสีขาวเนาะ ถ้าเขาจะแดงเร็ว เฮาก็เอาอันนี้ใส่เนาะค่ะเนาะ นี่ เอาหัวเชื้อเฮานี่ใส่ ขวดละน้อยละน้อยเนาะค่ะ แบบนี้นะคะ ขวดละนิดนึง ใส่หัวเชื้อลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะต่อให้เขา แดงมีแดงเร็ว อันนี้คือสูตรนี้ 7 วันเขาก็จะแดงแล้วนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่ เราทำครั้งแรก ยังไม่มีหัวเชื้อ เราก็ไม่เป็นไรนะคะ รอให้ ที่เราทำนี่ เขามีสีซะก่อน เขาเป็นซะก่อน คือผ่าน 21 วันนะคะ เราก็เอานำมาใช้แบบนี้นะคะ เราจะใส่ไปแบบนี้ อันนี้ก็คือการต่อเชื้อนั่นเองนะคะ การต่อเชื้อนั่นเอง แล้วเราก็ ปิดฝานะคะ ปิดฝา เขย่าเลยค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราเอาไปวางไว้ในที่ร่ม เอาไปวางไว้ในที่ร่มนะคะ ที่แดดรำไร เพราะฉะนั้นเอาวางใส่อันใต้สแลน เอาวางไว้ใต้สแลน 80 ถ้าเอาวางไว้แดดเลยนั่น ก็เคยเฮ็ดอยู่ เคยวางไว้ เขาสิมีความบ่สีสิบ่แดงเร็วเนาะค่ะ สีสิบ่แดงเร็ว เอา เขย่า เขย่า เขย่าให้เข้ากัน เดี๋ยว วิธีการวาง เดี๋ยวแม่กำนันจะวางให้ดูนะคะ อันนี้ เดี๋ยวขอปิดฝาก่อน เพราะว่ากลัวมันล้ม <laughs> แล้วเราก็จะหาขวดมาใส่อีก 2 ขวดนะคะ เราจะได้อีก 2 ขวดที่เหลือ คือขวดละ 1 ช้อนเท่านั้นนะคะ เท่านี้ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ เราก็นำเขามาวาง อันนี้นะ เดี๋ยวแม่กำนันจะพามาวางให้ดูนะคะ <laughs> ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้ที่ แม่กำนันเคยวางไว้ตรงนี้นะคะ นี่ เราจะนอนเขาไว้แบบนี้นะคะ นี่ เราจะนอนไว้แบบนี้ เราจะไม่ตั้งแบบนี้นะคะ เราจะไม่ตั้งแบบนี้ เราจะวางเขาลาย เอาเขานอนแบบนี้นะคะ เผื่อว่าเขาจะได้กระจาย แล้วทีนี้วิธีการต่อไปคือ เราต้องมา เขย่าเขาทุกวันนะคะ ตื่นเช้ามาแม่กำนันจะมาเขย่าทุกวัน แต่ก่อนที่จะเขย่าเราต้องค่อยๆค่อยๆหมุนฝาออกก่อนนะคะ ค่อยๆเปิดฝาเขาออก ค่อยๆนะคะ แล้วเราก็ขยับเราก็ปิดไว้เหมือนเดิมพอเปิดออกแล้วมันมีลมใช่ไหมคะ มีลมมีแก๊สเขาจะออก แล้วทีนี้เราก็ปิดเหมือนเดิมแล้วก็มาเขย่าแบบนี้นะคะ แบบนี้ทุกวันค่ะ เป็นเวลา 21 วันค่ะ แต่ ตรงนี้ 1 อาทิตย์ผ่านไปก็คงจะมีสีแดงแล้ว เดี๋ยวแม่กำนันจะอัปเดตให้ชมนะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะ ลองทำกันดูนะคะ ลองทำกันดู ทำง่ายๆค่ะ ไว้ใช้เนาะ และวิธีทำวิธีใช้เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อไปนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ